เรียกว่ายังคงเป็นพระเอกขายดีของวิกหมอชิตค่ะเพราะเริ่มต้นปีใหม่พระเอกผิวสีเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศก็มีละครจ่อคิวให้ได้รอชมกันซะแล้ว และที่เพิ่งจะทำพิธีบวงสรวงเปิดกล้องไปหมาดๆก็เรื่องนางสาวจำแลงรักที่หนุ่มเวียร์นั้นได้โดดมารับบทบาทเป็นดาราหนุ่มสุดฮอตแต่นิสัยตัวละครในเรื่องเรียกว่าร้ายสุดๆมาประกบคู่กับนางเอกสาวผิวขาวโอโมอย่างสาวแป้งอรจิราแหลมวิไล
ก็ดีนะครับ เป็นพระเอกหนังนะครับ แล้วก็เป็นซูเปอร์สตาร์ซึ่งกำลังจะ down ก็เลยพยายามทำตัวเองให้แบบดูดีดู perfect ที่สุด เพื่อที่แบบมีคนแบบชอบเหมือนเดิมอะไรเงี้ยแล้วก็มาพบรักซึ่งแบบเราก็ไม่ชอบเลย เพราะว่าเราก็ กำลังจะ down อยู่แล้วก็ยังมีแบบต้องแต่งงานกับ
ดาวหนักเข้าไปใหญ่
ใช่ครับก็เลยแบบเป็นละครแนว comedy นะครับ เป็น romantic comedy ก็ค่อนข้างจะนะ ก็
ดูแล้วเรื่องนี้คนดูจะหมั่นไส้กับตัวบทบาทที่เราได้รับไหมคะ
น่าจะครับ น่าจะนะเพราะแบบพระเอกแบบมากฮะ ยากครับ ได้ครับผมเล่นได้ครับเล่นได้ครับกวนๆครับ
และดูท่าทางละครเรื่องนี้จะเรตติ้งกระฉูดตั้งแต่ยังไม่ทันออกซะแล้วล่ะค่ะก็ดูสิคะไม่เฉพาะแต่แฟนคลับพระเอกนางเอกคู่พระรองอย่างสองหนุ่มสาวแห่งบ้านเดอะสตาร์ฤทธิ์เริงฤทธิ์สิริพานิชและน้องเกรซนวกชมนชื่นครองธรรมก็เรียกว่ามาแรงสุดๆแฟนคลับล้อมหน้าล้อมหลังตามกันได้เพียบถือไฟมาคุณพี่ก็นึกว่ากำลังอยู่ในงานคอนเสิร์ตซะอีกนะคะเนี่ยแต่ที่เห็นสวยหล่อกันแบบนี้ใช่ว่าจะไม่มีปัญหานะคะโดยเฉพาะหนุ่มฤทธิ์เดอะสตาร์ที่ไม่ว่าจะยืนที่ไหนๆยังไงยังไงก็ยังสูงไม่เท่าเพื่อนๆพี่ๆนักแสดงคนอื่นๆสักทีอย่างนี้ต้องอาศัยตัวช่วยซะแล้ว
อย่าทำฉันเขินแบบนี้
นั่นว่าแล้วถ่ายเท้า <laughs> ก็นะครับก็ถ้าเกิด ครับเนี่ยก็คือเป็นอีก จุดเด่นหนึ่งของเรื่องเรานะครับ ที่เราตั้งใจสร้างขึ้นมาจริงๆนะครับ ในการเลือกตัวละครที่มีส่วนสูงที่น้อยที่สุดหนึ่งคนนะครับมานะครับ เราก็ถือว่าเป็น นักแสดงชั้นล่างอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเอาไว้แบบว่าเป็นการสร้างกิมมิคให้เรื่องอาจจะมีแบบว่ามุกเมิกเกี่ยวกับเรื่องของส่วนสูงเราบ้างอะไรเงี้ยในเรื่องครับ
ไม่มีการเสริมส้นบ้างเหรอ เสริมส้นเลยบ้างไหม
ถามว่าเสริมแล้วจะทันไหมดีกว่าครับก็อาจจะว่าเสริมไปก็ไม่ทันนะครับ size mini ครับพี่ ครับ
เห็นความน่ารักสดใสของเหล่าบรรดานักแสดงแบบนี้แล้วใครที่เป็นแฟนคลับของพวกเขาก็อย่าลืมติดตามชมละครเรื่องนางสาวจำแลงรักเร็วๆนี้ได้ทางช่อง7สีค่ะ